สวัสดีค่ะครูจอมแจมค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเปอร์ค่ะ
เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็วันนี้มีสาระสั้นๆ
ใช่ค่ะ
มาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่กับน้องๆ
ค่ะ
ได้เตรียมตัวกัน เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
ใช่ค่ะ
รอบนี้เราจะมาเป็นซีรีส์ค่ะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าในแต่ละชั้นปีหรือช่วงน้องๆที่กำลังจะขึ้นไปสู่เยียต่างๆอะค่ะ
อืม
น้องๆจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ
อืมทำอะไรบ้าง
หรือจะต้องรู้อะไรบ้าง หรือต้องทำอะไรบ้างสำหรับวันนี้เราจะพูดถึงน้องๆที่กำลังจะขึ้นเยียหกกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ในขึ้นช่วง Year หกเนี่ยนะคะอ่าส่วนตัวสิ่งที่มันมีความสำคัญมากๆเลยในเรื่องของ academic หรือเรื่องของการเรียนนะคะ
ใช่
วิชาที่เราจะเน้นๆกับทุกๆคนเลยเวลาเข้ามาสอบถามหรือมา consult เนี่ย ก็จะมีอยู่สองวิชาด้วยกันเลยก็คือจะมี mathematics เลขนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เลข
อืม
Mathematics กับ English ค่ะ เป็นตัวพื้นฐานสำคัญมากๆกับการต่อยอดไปเรียนต่อในช่วงปีที่สูงขึ้นของน้องๆทุกคนค่ะ
อืมใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มันสำคัญยังไงครูเปอร์
อ่าเริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ mathematics ที่เริ่มเรียนตั้งแต่ช่วง year หกเนี่ยเนาะมันเป็นเหมือนตัวพื้นฐานที่ฝึกให้เด็กมี logic ในการคิด
อ่า
คิดอย่างมีระบบ คิดเป็นเหตุเป็นผลนะคะ
คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล
เป็นฝั่งที่เป็นฝั่งเชิงนั้นนะคะ
อือหือ
ในขณะที่ภาษาอังกฤษอะค่ะแน่นอนว่ามันเป็นตัวสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเราไปเรียนในวิชาอื่นๆ ที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วถ้าภาษาอังกฤษเราไม่เข้มแข็งพออย่างเงี้ยเนาะ
ใช
มันก็จะแบบเรียนไม่ได้
่
เพราะว่าเราก็จะตีโจทย์ไม่แตกหรืออ่านไม่ออกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวภาษาอังกฤษเป็นตัวพื้นฐานเลยที่ที่ว่ามันจะช่วยให้เราทั้งใช้ชีวิต แล้วก็ในเรื่องของการเรียนในวิชาต่างๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือตัว art นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัว art เนี่ยแน่นอนแหละ มันก็จะเป็นในอีกมุมหนึ่งในเชิง creativity เนาะที่ฝึกให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์หรือ
ใช่ค่ะ
balance สมองทั้งสองซีกได้เนาะและอีกเช่นเดียวกันมันก็เป็นเหมือนพื้นฐานในการที่จะเสริมในเรื่องของ non verbal skill ให้กับน้องๆได้ด้วยค่ะ
อือหือ non-verbal skill ก็คือการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆ
อืม
อย่างเป็นเหตุเป็นผล อาจจะไม่ใช่เชิง
ใช่
academic การบวกลบเลขอ่านเขียน
<coughs> ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นการดูภาพ เป็นการวิเคราะห์หรือตีความอะไรต่างๆ
ใช่ดูภาพวิเคราะห์ภาพ
ในการใช้ชีวิตประจำวัน ตอนนี้ก็สำคัญ
ใช่
รวมไปถึง activity เนาะเรียนอย่างเดียวไม่ได้
อืม activity
ช่วง Year หก เป็นช่วงที่เด็กกำลังโตค่ะ เขาจะมีความ active การให้เขาได้เล่นกีฬา ได้ทำ activity ที่เขาสนใจ
ใช่ค่ะ
ได้อ่าน ได้เขียน หรือได้เรียนในเรื่องที่เขาสนใจเนี่ยค่ะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่เริ่มสังเกตและเริ่มให้เขาทำเยอะมากขึ้นค่ะ มากกว่าแค่การเรียนใน
อืม
Year หก ค่ะ เราจะมาต่อยอดว่าจริงๆในช่วง Year หก ค่ะ เราน้องๆที่สนใจจะสมัครย้ายโรงเรียนเข้าไปเรียน
อืม
Year เก้า ในประเทศอังกฤษนะคะ
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างโรงเรียนชายล้วนที่ดังมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Winchester Eton College หรือว่า
อื ม
Tonbridge Harrow Radley พวกนี้ค่ะ น้องๆจะต้องเริ่มสมัครเข้าเรียนกันสามถึงสี่
อืม
ปีล่วงหน้าเพราะฉะนั้นจริงๆน้องๆต้องสมัครตั้งแต่ช่วง
อืม
Year ห้า เทอมสาม หรือว่าก่อนอายุ
อืม
สิบ ขวบ หก เดือน ดังนั้นพอน้องๆขึ้น Year หก มาต้องเป็นช่วงการเตรียมสอบเข้าโรงเรียนแล้วค่ะการเตรียมสอบสำหรับเข้า
ค่ะ เตรียมสอบแล้วใช่ค่ะ
Year เก้า ค่ะ ในช่วงน้องๆที่อยู่ Year หก คือการสอบ ไอ เซ อี พี Pre-test นะคะ
อืมไอเสร็จค่ะ
เป็นการเตรียมสอบที่วัดความสามารถทางด้านการคิดวิเคราะห์ของน้องๆ ผ่านทางการทำข้อสอบที่เรียกว่า Verbal Reasoning Test นะคะ Non-Verbal Reasoning Test แล้วก็
Bubble
English กับ Mathematics ซึ่งทั้ง
ค่ะ
สี่ test เนี้ยค่ะ น้องๆ จะเริ่มสอบในช่วงเทอมหนึ่งของ
อืม
Year หก หรือว่าช่วงประมาณเดือนตุลาถึงพฤศจิกา เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมาก
ใช่
น้องๆ เลยต้องเตรียมตัวให้แม่นยำที่สุด
ใช่เตรียมความพร้อมก่อนเนาะใช่ค่ะ
ใช่เพื่อที่จะสอบแล้วทำมาได้ทำข้อสอบออกมาได้คะแนนค่อนข้างดี รวมไปถึงการเข้าโรงเรียน top ขนาดนี้ค่ะ
อืม
น้องๆ ต้องมีการถูก interview หรือถูกสัมภาษณ์ด้วยย้อนกลับไปที่ครูเปอร์พูดเรื่องที่ว่าเด็กทำ
ทวิวค่ะ ค่ะ
activity เด็กเรียน
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สังเกตเขาแล้วเริ่มพูดคุยกับเขาว่าเขาสนใจอะไรเป็นพิเศษ เขาชอบทำอะไรในโรงเรียน
ใช่
เขามีกิจกรรมอะไรที่เขาชอบ เริ่มถามคำถามพวกนี้กับเขาเยอะขึ้น ก็จะเป็นการช่วยเตรียม interview ในช่วง Year หก ของน้องๆได้ดีค่ะ
ใช่ค่ะ